รีวิวการกรอก Fit to Fly แบบออนไลน์ กรอกยากไหม เป็นยังไง อันนี้คือคลิปต่อจากอันนี้ Fit to Fly ออนไลน์ทางเลือกง่ายๆ ราคาถูกไม่ต้องเดินทาง ซึ่งอันนี้ออฟได้พูดรายละเอียดทั้งหมดแล้วออฟไม่พูดซ้ำนะ แต่ว่าขั้นตอนที่กรอกจริงๆเป็นยังไง ก็จะมาดูในคลิปนี้เลย คือต่อให้ไม่ได้ดูอันนี้ก็ทำตามเองในนี้ได้เลย ก็คือเรามาจากอันนี้นะ เราไม่ได้ได้สปอนเซอร์จากเจ้านี้เลยนะครับ แต่เห็นว่ามันสะดวกดีสำหรับเพื่อนๆส่วนใหญ่นะ เราก็คือกรอกแล้วก็ชำระเงินจากในนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็สุดท้ายก็คือ เรามีการนัดเวลากันในตอนที่กรอก ไอ้หน้าเมื่อกี้เนี่ยนะ แล้วประมาณ 12 ชั่วโมงก่อนเวลานัดเนี่ย คือไม่ได้ได้ทันทีนะ 12 ชั่วโมงก่อนเวลานัดเนี่ย ก็คือเราจะได้อีเมลนี้มา แล้วก็จะมีลิงก์ในการกรอก ข้อมูลที่จะทำ Fit to Fly แบบออนไลน์เนี่ยนะ ฉะนั้นรอ 12 ชั่วโมงก่อนเวลานัด อย่างตัวอย่างนี้ออฟก็คือนัดเวลานี้ ฉะนั้นก็คือเราก็เลยได้อีเมลนี้มา 12 ชั่วโมงก่อนเวลานัด อันนี้นี่ให้เซ็นเซอร์อีเมลนี้ อันนี้คือลิงก์ของคนไทยนะ จะมีแยกของคนไทยกับคนต่างชาติ แต่คิดว่าขั้นตอนจะคล้ายๆกัน แล้วก็มาตรงนี้ ของจริงเลย เราต้องติ๊ก checkbox 3 อันนี้เลยนะ ถ้าติ๊กไม่ครบก็ไปต่อไม่ได้ ก็คือมีอะไรบ้างยอมรับเงื่อนไขอันที่ 1 แล้วก็อันที่ 2 คือ ตรงนี้เป็นการล็อกไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องห้ามต่ำกว่า 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก จากประเทศที่เราอยู่ เพื่อจะกลับมาไทย แล้วก็สุดท้ายก็คือยืนยันว่าฉันไม่ต้องมีการตรวจโควิด ของสายการบิน เพราะว่าถ้าต้องตรวจเนี่ยเราก็คือตามเงื่อนไขของเขาหรือจะต้องไปตรวจมาก่อนก่อนที่จะมาทำ Fit to Fly ตรงนี้ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือตรวจมาแล้วปุ๊บเราก็รีบมากรอกรีบทำปุ๊บก็คือ ยังไงมันก็ส่งมา 12 ชั่วโมงก่อนเวลานัดอยู่แล้วใช่ไหมมันก็คือน่าจะทันอยู่แล้วแหละ คือก็นัดเร็วๆแล้วก็ส่งมาเลย แล้วก็ตรงนี้มีให้กรอกอะไรบ้างก็คือข้อมูลตามปกติชื่ออีเมล เพศ สัญชาติ วันเกิด อายุ แล้วก็ที่อยู่เป็นที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็วันที่เครื่องบินออก หมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็ต้องอัปโหลด รูปพาสปอร์ตด้วย เสร็จแล้วก็กดถัดไป ข้อควรระวังนะครับ เราต้องแน่ใจนะว่าเวลาที่เรากรอกแบบฟอร์มนี้เนี่ย ก็คือไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจริงๆ เพราะว่าหลังจากกรอกแล้วเนี่ย ในอีเมลที่ส่งมาเขาย้ำแล้วย้ำอีก เพราะว่าเวลาที่บันทึกเนี่ยจะเป็นเวลาที่ออกแบบฟอร์มนี้เลย ซึ่งต้องไม่เกิน 72 ชั่วโมง ฉะนั้นเราต้องมาทำคือไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกเท่านั้นนะ ไม่ใช่ทำล่วงหน้ากี่วันก็ได้ แล้วก็ตรงนี้หน้าสุดท้ายนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับอาการที่เกี่ยวกับโควิดนั่นแหละ Health Screening เนี่ยนะ คุณมีอาการไอต่อเนื่องไหม คือเพิ่งจะมีอาการไอต่อเนื่องไหม หรือว่าข้อ 2 คุณมีอุณหภูมิที่มีไข้สูงไหม อย่างเงี้ย แล้วก็ข้อ 3 คือคุณสูญเสีย ประสาทการรับกลิ่นหรือรสชาติไหม หรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมประมาณนี้ แล้วก็คุณได้ มีการติดต่อใกล้ชิดกับคนที่ตรวจว่าเป็น positive คือติดโควิดในช่วง 14 วันที่ผ่านมาไหม แล้วก็ข้อ 5 คุณมีเรื่องของปัญหา medical condition อะปัญหาสุขภาพ ที่อาจจะส่งผลกับเวลาที่คุณบินไหม ชื่อมัน fit to fly นะ <laughs> คุณมีปัญหาอะไรที่จะทำให้บินไม่ได้ไหม ประมาณนี้ 5 ข้อ ก็คือเป็น yes กับ no นี่ใช่ไหมถ้าข้อไหนตอบ yes ก็คือจะต้องพิมพ์อธิบายตรงนี้ โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็กดส่งกันเลย ก็คือ ก็เอาตามความจริงนะครับ พอกดส่งแล้วก็คือเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวก็จะมีอีเมลส่งมาก็คือภายใน 10 นาที หลังจากที่รอแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองก็มีอีเมลส่งมาแล้ว แล้วก็มีเป็นไฟล์ PDF ให้ดาวน์โหลดนะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ก็คือสำคัญที่สุดคือไอ้ที่ล้อมกรอบไว้นี่แหละ ก็คือคนไข้ท่านนี้ is fit to fly คำนี้ fit to fly เนี่ยคือสำคัญที่สุดแล้ว เวลาเขาเช็คเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะดูแค่คำนี้ มีไหมมีไหม ถ้าใบ fit to fly ไม่มีคำนี้นะ fit to fly เนี่ยนะก็จะไม่ได้ใช่ไหมฉะนั้นอันนี้คือคำสำคัญสุดแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีการระบุข้อมูลส่วนตัวที่เราได้กรอกไปแล้วนั่นเอง ก็คืออันนี้ที่เซ็นเซอร์ไว้ก็คือจะมีชื่อคลินิก มี หมายเลขใบอนุญาตอะไรของคลินิกนั่นใช่ไหมอันนี้ก็สำคัญแล้วก็คำว่า fit to fly อย่างที่บอก แล้วก็จะมีชื่อ แล้วก็อันนี้คือเป็นการระบุวันที่เครื่องบินของเราออกด้วยนะ ฉะนั้นต้องสำคัญคือตามตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ไม่ให้เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครลองทำแล้วทำไม่เป็นจริง ๆ หรือยังไงก็สามารถติดต่อ GoNoGuide ได้ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ